ท่านผู้ชมครับ ขออนุญาตเล่าถึงตรงนี้เป็นแนวทางการปลูกไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่าง คือมีตั้งแต่ไม้ใช้สอย เอ่อไม้ผล ไม้เศรษฐกิจทุกอย่าง จะให้เห็นง่ายๆ สักตัวอย่างหนึ่ง พวกมะค่า พวก ต้น
ตะเคียน
ตะเคียนทอง
นะครับ
ต้นยางนานี่ถือเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ
ครับ
แล้วก็มีต้นขนุนมีอะไรหลบซ่อนเป็นไม้กินได้ แล้วก็ไม้อื่นใดก็เป็นไม้ใช้สอยที่ตรงนี้เยอะแยะ แล้วก็มียางพารา สรุปแล้วตรงนี้มีความหลากหลายที่สามารถจะขึ้นในสวนยางพาราได้ วันนี้ถ้าเราส่งเสริมปลูกไม้ตามหลักการนะครับ คือไม้ทั้งใช้สอยไม้กินได้ ไม้เศรษฐกิจ ระบบนิเวศก็จะเกิดขึ้น ประโยชน์อย่างที่สี่ก็คือเพื่อสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมก็จะ เป็นประโยชน์มหาศาลต่อ คนเรานะครับ ถ้าเราปลูกเชิงเดี่ยวก็จะได้เฉพาะเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่ถ้าเราปลูกหลากหลายแบบนี้ นะครับ ก็จะเป็นวนเกษตรเป็นการปลูกไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่าง นะครับ ขออนุญาตย้ำนะครับ ไม้ เพื่อใช้สอย ไม้ที่กินได้ ไม้เศรษฐกิจ และไม้เพื่อสิ่งแวดล้อม ครับ ต้องขอบคุณหมออัมฤตที่ให้แนวคิดแนวทาง ให้ตัวอย่างแก่สังคมตรงนี้ชัดเจนครับ ที่ศิลาแลง อำเภอปัวจังหวัดน่านครับ สวัสดีครับ